阳ปกติแล้วจะแปลว่าพระอาทิตย์ แต่ถ้าใช้ในบริบทของโควิดแล้ว หยางจะแปลว่าอะไร หยางนอกจากจะแปลว่าพระอาทิตย์แล้วยังสามารถสื่อความหมายได้ว่าเป็นพลังบวกอีกด้วย ดังนั้นพลังบวก เน้นคำว่าบวกครับ บวกก็คือ positive ใช่ไหมครับ positive เกี่ยวกับโรคของโควิดก็คือติดโควิดแล้ว ดังนั้นหยางจึงสามารถแปลว่าติดโควิดได้ นี่คือศัพท์ใหม่ครับ เพราะโควิดก็เป็นโรคใหม่ที่เกิดขึ้น เช่น 阳了怎么办 ติดโควิดแล้ว เป็นโควิดแล้วทำไงดี หรืออีกประโยคหนึ่งก็ได้ครับ阳过后还会再阳吗 ติดโควิดแล้วยังสามารถติดซ้ำได้อีกไหม阳过后还会再阳吗？
หายป่วยจากโควิด เราพูดว่าหยางคัง เพราะว่าหยางแปลว่าติดโควิด ส่วนคังแปลว่าแข็งแรง เราแข็งแรงจากการติดโควิดแล้วค่ะ นั่นก็คือหายป่วยจากโควิดแล้วนั่นเอง ส่วนคนที่หายป่วยจากโควิดนะคะ เราเรียกว่าหยางคังเตเหริน แต่ถ้าติดโควิดอีกครั้งหนึ่งค่ะ เคยติดแล้วแล้วมาติดอีก เราพูดว่าฟู่หยาง คำว่าฟู่แปลว่าอีก แปลว่าซ้ำอีกค่ะ ส่วนหยางก็คือติดโควิด ติดโควิดซ้ำอีก นั่นก็คือฟู่หยางนั่นเองค่ะ ช่วงนี้โควิดก็ยังระบาดอยู่เรื่อยๆนะคะ ทุกคนเย่าตัวตัวเป่าจงเชินถี่ ทุกคนรักษาสุขภาพให้มากๆนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะเรียนภาษาจีนกับหงเหล่าชื่อ หรือเหล่าชื่อพี่ฮั่น สามารถคลิกที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ